5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูภาพ Time Frame Day นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะก็ราคานะครับขึ้นไปเกือบแตะ all time high ครั้งนะครับที่ 2747 นะครับ แต่เช้านี้ครับมีการเปิด gap เนาะมีการทิ้งตัวของราคาลงมากว่าพันจุดเลยทีเดียวนะครับ และจนถึงตอนนี้ก็ยังลงอยู่นะครับผม มาดูที่ Time Frame 1ชั่วโมงกันครับว่าวันนี้จะเทรดยังไง ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตลบโซนต่างๆ ทิ้งออกไปก่อนนะครับ แบบนี้ราคานะครับขึ้นมาเกือบโซนนี้เลยนะครับ 2750 เนาะแต่ว่าไม่ถึงเนาะมีการทิ้งตัวของราคาลงไปก่อนนะครับ และเป็น gap ที่เปิดขึ้นมาในช่วงเช้านี้ครับ อันนี้ผมใช้ของ Onda นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น gap เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆไปดูที่อันอื่นอาจจะไม่มี gap ก็ได้นะ โอเคครับ แนวต้านนะครับ ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ 2750 เนาะจนถึง 2758 2760 อะไรประมาณนี้นะครับ แนวต้านถัดไป 2770 นะครับ โอเค ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีแล้วกันว่าเป้าหมายถัดไปเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับผม ส่วนจุดที่น่าซื้อนะ จุดแรกของเราเนี่ย ก็ยังคงรอที่จุดเดิมตรงนี้ได้นะครับ จุดนี้ก่อนเนาะ ส่วนแรกของเรานะครับคือ 2718 นะครับ 2718 จนถึง 2720 นะครับ โดยประมาณนะ อันนี้คือโซนแรกนะครับ ส่วนโทนถัดมานะครับ จริงๆต้องลากให้ถึงไส้ตรงนี้เลยนะครับ โซนถัดมาเนี่ยจะเป็น 2712 นะครับ จนถึง 2716 จะเห็นว่า 2 โซนนี้มันใกล้กันมากเนาะ เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับว่าถ้าเล่นโซนแรกแล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่เล่นโซนแรกแล้วมาเล่นโซน 2 เลย หรือจะเล่น 2 โซนพร้อมกันก็ได้ โดยโซนแรกเนี่ยออกหลอตเล็กๆนะครับ แล้วก็มาต่ออีกล็อตชุดหนึ่งที่โซนที่ 2 แบบนี้นะครับ หลุดราคาช่วงนี้ลงมาได้นะครับ ก็มีอีก demand หนึ่งที่รออยู่นะครับ คือ 2,700 นะครับ จนถึง 2,706 นะครับ หลุดโซนแต่ละโซนไปประมาณ 200-300 จุดเนี่ยก็ stop loss ไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ ราคานะครับมีโอกาสลงได้ถึงตรงนี้เลยนะ เช้านี้นะ ลงแบบนี้แล้วเด้ง หรืออาจจะลงแบบนี้แล้วเด้งก็ได้นะครับ โซนแนวต้านของเราก็อย่างที่บอกไปคือโซนนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือ กรอบราคาที่วางไว้นะครับ ก็เป็นว่าถ้าราคาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับ แล้วก็บริเวณที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของผมนะครับ ที่มองไว้ก็คือ 2,695 นะ ถ้าหลุดจุดนี้ออกมานะครับ คิดว่าน่าจะกลับทิศแล้วนะอาจจะเล่นหน้า sell อาจจะง่ายกว่านะครับ ถ้าหลุด 2695 นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ยังวิ่งอยู่ในกรอบราคาช่วง range ประมาณนี้เนาะก็คือ 2,700 นะครับ ถึง 2,750 นะครับ ก็เป็นสวิงที่กว้างนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า ก็มีพื้นที่ให้ทุกคนนะครับ สามารถเล่นได้อย่างสะดวกละกัน ระวังเรื่องของเทรนด์หลักนะครับ ภาพ day เนาะยังเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเอง แต่เริ่มมีสัญญาณการกลับตัวลงแล้วนะ เพราะว่าถ้าเรามาดู indicator นะครับ ก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีการที่เป็น divergence นะครับ overbought นะครับ แรงซื้อโมเมนตัมเริ่มหักลงบ้างแล้วนะครับ ใน time frame day แบบนี้ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ทองคำนะครับ ประจำวันนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ ให้ ผู้ติดตามเนี่ยทะยานไปสู่หมื่น sub เลย และถ้าใครต้องการพูดคุยกับพวกเรา Duotrader สามารถทักไลน์มาที่ @duotrader และใครที่สนใจเรื่องของ signal นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ